สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วเด้อจ้า อันนี้คลิปตอนเที่ยวอยู่เมืองไทยคือเก่านั่นแหละเนาะจ้ะเนาะ อ่า มันเป็นตรงนี้มันเป็นโรงแรมแล้วก็เป็นอพาร์ตเมนต์เป็นเจ้าของเดียวกันแต่พวกแม่เอ็มม่านะพักอยู่อพาร์ตเมนต์เนาะ ก็เลยอยากมาลองดูอาหารเช้าในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคนจ้ะ แต่เอ็มม่านอนอยู่ห้องไม่มาก็เลยมีพี่ออย แล้วก็มีคุณยายทองมาแล้วก็แม่เอ็มม่ามาจ่ายคนละถ้าจำไม่ผิดด้วยจ้ะ สามร้อยเก้าสิบเก้าหรือห้าร้อยเก้าสิบเก้านี่แหละ อืม ก็เลยอยากมาลองกินดูจ้ะ แต่ว่าพอดี GoPro ที่วางอยู่ก็เต็ม แล้วก็โทรศัพท์แม่เอ็มม่าเครื่องนั้นก็เต็ม เครื่องนี้ก็เต็ม ก็เลยถ่ายได้มาได้อย่างละนิดละหน่อยด้วยจ้า กินเสร็จแล้วก็จะพาไปดูสระว่ายน้ำข้างบน ให้คุ้มค่าอาหารเช้านะเราก็ขึ้นมาดูเลยเนาะจ้ะ เนี่ยว่ามันเป็นยังไงสระข้างบนบนดาดฟ้าเนี่ย
บ่ห้องน้ำเพิ่นเข้าไปเบิ่งห้องน้ำได้ปะ
อืม ไปเลยไหม นานแม่ว่าอยู่ว่ะ เมืองไทยบ้านเราเนาะจ้ะ แดดแห้งแห้งแดดร้อนร้อนสุดๆแต่ฝรั่งก็ไม่ได้ย้านแดดนะจ้ะเห็นไหมนี่มันแต่ฝรั่งอาบแดดเล่นน้ำอาบแดดอยู่นะพอลงจากนี่แล้วก็กลับไปห้องจ้ะไปเตรียมตัวปลุกเอมม่าแล้วก็พากันไปเที่ยวทะเลต่อเลยจ้า เอาปากทำไมมันสีแร่ๆเอามาดูซิเอาปากมาดูซิ
ไอศครีม
ไอศครีมติเออ สิซื้อหยังกินอาหารเช้าเมื่อกี้หิวแล้วบ่ไปเอาเมนูมาเบิ่งที่ล่ะ
อ้าว กินเบียร์ลีโอเด้อมาเที่ยวนะ จะเลื่อนอาหาร
เบียร์ จะเลื่อนอาหารติ
จะเลื่อน
กินเบียร์ลีโอกับ
กินเบียร์แต่แดด
ขนมท้องม้วน
อ่าขนมต้องมันจักหน่อยก็ลงไปเก็บปู นั่งพักผ่อนจักหน่อยก่อน
เก็บปูติ
อย่าไปเก็บปู มาอย่างเขา หาดเขาตะเกียบ
ค่ะค่ะเขาตะเกียบเออเขาตะเกียบ
เออ เมื่อวานเข้าไปหาดเกียบ
อืม ได้เวลากินโรตีแล้วจ้าโรตีบ้านเฮาเนาะจ้าแซ่บๆกินยามไหนก็แซ่บยามนั้นเอ็มม่ากินโรตีเป็นก็ ก็ตอนไปเที่ยวเมืองไทยรอบนี้เลยจ้ะแล้วก็ใส่อะไรนะอ่านูนูเทลล่านะจ๊ะพี่น้องอืมเพิ่นมักหลาย อืมโรโรตีชีสก็มีเหรอคะอันเท่าไหร่คะ ลองอันนึงค่ะ อืมโรตีพิซซ่าก็มี โอ้ยลมแรง ห้าปีแล้วไม่ได้กลับเมืองไทยบ้านเราก็มีอะไร อ่า เพิ่มแปลกใหม่ขึ้นเยอะเนาะจ้ะเนาะสมมุติว่าก็ประมาณ โรตีนี่แหละจ้ะโรตีกะโรตีก็มีทั้ง ไส้ไส้ชีสโรตีพิซซ่าก็มีพี่น้องเอ้ยอยากลอง อยากลองทุกรสทุก อยากลองทุกรสทุกหน้าเลยแต่ว่ามันบ่มีท้องใส่จ้ะก็เลยใส่สาก็เลยสั่งสามอันจ้ะ ให้คุณยาย ให้พี่ออยให้เอมม่าจ้ะแล้วแม่เอมม่าก็กินกินของเหลือเพิ่นนั่นล่ะแต่ป่านนี้ก็ยังอ้วนตุอ้วนตุ้ยอยู่นะจ้ะ
ใส่น้ำตาลไหมคะ
ใช่ค่ะ ว้าว เนี่ยดูเนี่ยอันนี้ของเอมม่าเห็นไหมเนี่ย เป็นตะแซบจ้ะใส่นูเทลล่าแล้วก็สับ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 หั่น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 นะจ้ะ ไม้จิ้มฟันจิ้มจิ้มจิ้มนะใส่นมเยอะๆนะใส่น้ำตาลด้วยจ้า
เมื่อกี้น้ำตาลใส่ได้ใช่ไหมคะค่ะ
เห็นบ่ เป็นตาแซบบ่ขนาดตัดคลิปเนี่ยก็ยังอยากกินอีกเลยจ้าเพราะว่าโรตีที่ซื้อที่ร้านเอเชียมันก็ไม่เหมือนบ้านเรานะจ๊ะเนาะ โรตีหน้ามะม่วงก็มีเด้อคือแม่มาเคยกินแต่ใส่กล้วย อันนี้ หลังจาก กินเสร็จก็นั่งพักผ่อน อันนี้พี่ออยไม่ใช่ไม่ใช่ banana boat ด้วยจะเป็นอีหยังก็เฮ้อเขาบอกอยู่เพราะว่าแม่มากก็ถามอยู่ว่าชื่อ อันเนี้ยมันชื่อเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนั้นจำได้อยู่แต่พอจะมาตัดคลิปเนี่ยตอนตอนอยู่เมืองไทยก็จำได้มานี่มันจำไม่ได้แล้วจ้ะอันนี้พี่ออยกับเอมม่า ไม่ไม่ให้เขาคว่ำด้วยจ้ะถ้าคว่ำเอมม่ากับพี่ออยกลัวไม่เอาก็เลยบอกเขาว่าห้ามคว่ำนะให้ขับช้าๆ
ปะ
ส่วนอันนี้แม่เอมม่าจะลองด้วยจะเด้อสักพักเนี่ยอันนี้ให้พี่ออยกับเอมม่าลองก่อน
<laughs> ไอพี่เขาช่วยจับนั่นน่ะเออ โอ้โห ไป จ่าย จ่ายตังค์ข้างบนใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ป้าไปจ่ายตังค์ลูก ชอบไหม อ๋อ <laughs> เสื้อ อ๋อเอาเสื้อออกให้เพิ่นไปลูก เสื้อออก อย่า
แล้วทีนี้ต่อจากนี้เอมม่าก็จะนั่งม้าได้จ้ะเพราะว่าอยากนั่งม้าตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วอืมวันนี้ก็เลยให้นั่ง
เก็บนะครับโอเคจับเบาะไว้ให้พี่ จับเบาะไว้ นั่นแหละปีนไปเลยหนึ่งสองสามฮุบ โอเค
<laughs>
เดี๋ยวหนูจับนี่ไว้ก่อนนะครับ จับเชือกสีแดงไว้พี่ก่อน
จับไว้ลูกหัวละดัน
เดี๋ยวพี่ปรับนี่ให้หนูก่อนครับ
อืม
โอเค เท้าใส่ไว้ค่ะ
วาสกู คันดูคันดูเสกกะแม่จากเบิง เอาเอาเลยแม่สิยางน้ำน่องหน่อยหนึ่ง
โอเคครับนิดนึงครับเดี๋ยวพี่ดูก่อนเท่ากันเปล่าโอเคได้
อืม
จับไว้สองมือนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
อ่ะออยทาบินดะ
ถ่ายถ่ายใช่นะ
โอ้ยอ่ะโอ้ยใช่ใช่เนาะ
จะสวยกว่า
เออแม่นแล้วออยออยถ่ายรูปได้ไหมถ่ายวิดีโอ
ม้าก็ถ้าจำไม่ผิดสามร้อยได้จ้ะคือคือนานมากโน่นเขาพาเดินไปถึงตรงโน้นน่ะ ตรงที่แม่เอมม่าไปเที่ยวอ่ะ เมื่อวานอะไรปฏิพัฒน์สวนสนอะไรน่ะ ที่เป็นพวกทหารอยู่นะจ๊ะพี่น้อง
ไปยืนถ่ายแบบน้องได้อะพี่
เดินไปถึงโน่นแล้วค่อยกลับมา
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยไอตัวนี้แหละ ใครอยู่หัวหินหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นทะเลน่ะ บอกหน่อยด้วยจ้าว่าชื่ออะไรแม่เอมม่าจำได้อยู่นะถามเขาอะแต่ตอนนี้กว่าจะตัดคลิปเนาะ <laughs> กว่าจะกว่าจะเอามาตัดคลิปจนจะได้กลับเมืองไทยอีกรอบนึงแล้วจ้ะมันก็เลยจำซื้อไม่ได้นะ รอบนี้เป็นเอมม่าแล้วจ้ะเอมม่ากับแม่เอมม่าเพราะเอมม่าอยากให้แม่นั่งด้วย
เอาละ
I'm gonna make him get scared. นั่งผู้เดียวได้ไหมอ่ะตอนตอนที่เราจะมาอีก
พรุ่งนี้เหรอ
เดี๋ยว
ถ้าพรุ่งนี้มานะ เราจะกลับพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ
โอ้โห เราเราเล่นเร็วก็ได้
มาตอนเช้าเหรอ
เออ
โอเค มาตอนเช้า แต่หนูต้องนอนแต่หัวค่ำนะ นอนเร็วๆนะ
เขาน่ารักแล้วก็เท่ด้วย
ผู้หญิงเหรอ
นะ
ผู้ชาย พี่หมาเหรอ
ใช่
อืม น้องหมา
อากลับแล้วสิบนาทีแล้ว
กลับแล้ววะ ไปฮะนะ
สิบนาทีแล้ว
เต้นให้เบิ่งก่อนเต้นให้ครับ เต้นก่อน ปูนี่ปิปิ ปูนี่ปีปิอีปิอีปิเจ็บหลาย
เดี๋ยวเอ็มมาจะทำอยู่เดี๋ยวรอให้เขา
โอ้ยเพิ่นบ่ได้สนใจดอก เอ้า
ใช่
ปูนี่ปีปีอีปีอีปีเจ็บหลาย
สวยมาทำ โอ้ยนี่
อีปีอีปีอีปีเจ็บหลาย อายา หายดูตา อ๋อ น่ารักอ่ะ ชอบป้าเหรอลูกอ่ะหนูชอบป้าเหรอหนูชอบป้าเหรอ อ๋อ จับได้นะลูก จับได้จับน้องได้อย่างเงี้ยรูปหลังได้ไหม <laughs> น่ารัก ผู้หญิงใช่ไหมอืมน่ารักอ่ะ <laughs> สุดๆไหนยังเลย อ๋อเจ้าจีเสื้อคุณป้าเหรอ
อันนี้เอม่าพยายามเตะน้ำจ้ะเตะน้ำแล้วก็ ภาพนิ่งนะไม่ให้แม่ถ่ายรูปจ้ะส่วนแม่มาก็แอบแอบถ่ายวิดีโอเนาะ <laughs> ก็ไม่ได้สักที <laughs> อืม เตะน้ำแบบเหมือนเป็นนางแบบอะไรประมาณนี้จ้าอืม ก็เดี๋ยวใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะอีกวันสองวันก็ใกล้ปีใหม่แล้วจ้ะ รีบเอาคลิปเก่าๆออกมาให้หมด เพราะว่าไม่มีเวลาตัดต่อพี่น้องเอออยู่เมืองไทยก็ได้ มาอยู่นี่ก็ยิ่งยุ่ง มาสองตัวทีนี้จะกลับกันเลยจ้าพี่ออยเรียกแก๊ปแล้วจ้า ตอนไปเที่ยวเมืองไทยใช้บริการแก๊ปตลอดเลย
น้องก็บอกว่าขับผิดใช่ไหมคะตอนนี้พี่อยู่เอ่อ อยู่ติดกับเขาตะเกียบอยู่ติดตรงนี้เลยอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง ตอนนี้น้องอยู่ตรงไหนอะ
ผมอยู่ตรงที่ปักหมุดนะครับ
มารับที่เดียวกันจ้ะเออเขาปักหมุดมาแต่ว่ามันจะมีซอยเข้าอีกซอยหนึ่งจะมันจะเป็น หลังหรือว่าหน้าเขาตะเกียบนี่แหละจ้ะพี่น้องแม่เอม่ากับบลูเออทีนี้ก็เลยสื่อสารกันผิดกับมาพี่ออยจ้ะไอ้รถแก๊ปนะ ที่ห้างเขามีงานจ้ะพี่น้องเขามีงานอะไรไม่รู้เนี่ย มาแวะห้างเมื่อวานนี้ก่อนเพราะว่าพี่ออยทำเล็บแล้วเอม่าอยากทำด้วยก็เลยแวะมาจ้ะ
พายายเข้าข้างใน พายายเข้าข้างในแล้วจะไปเฮ็ดเล็บข้างในนั่น ยายเข้าข้างใน เข้าข้างในเลยจ้ะ
เอาไปกันก่อน อันนี้ไดโนเสาร์ออกอาละวาดจ้ะไดโนเสาร์น่ากลัวมากมาในห้างแล้วจะจะมาทำลายทำลายห้างหรือเปล่าเนาะนี่
เออนี่แหละ
มีคนอยู่ไหน
เออหนูเอาตังค์ให้ไหมล่ะตังค์ให้ในปากด้วย เอาตังค์ให้สิ โอ้น่ะเขาขอบคุณแล้วนะ <laughs> โอ๊ย ได้เวลาเอมม่าทำเล็บแล้วจ้า อืมหนูจะได้สวยแล้วเหรอเนี่ย ว้าย เล็บงามแล้วก็มีผู้บ่าวเลยเนาะ เอาอยู่บ่ผู้บ่าว ว้ายผู้บ่าวติ
เอมม่าจะอยู่กับโซเฟีย
อ๋อ อยู่กับโซเฟียเหรอ เดี๋ยวถ้ามีลูกค้าบอกน้องเขาลุกได้นะ ถ้ามีลูกค้าน่ะ อืม เออ ลุกก่อนลูก โอ้ยอ่ะ ไปดูเล็บดูเล็บน้องออยหน่อย ออยสวยจังเลยอ่ะ ไปแม่ครับ ไปเลาะ พี่ออยนั่งเป็นเพื่อนเอมม่าทำเล็บก็แม่เอมม่าก็พาคุณยาย ซื้อขนมให้คุณยายเพราะว่าคุณยายยืนนาน ยืนนานเดินนานไม่ได้จ้ะก็เลยมานั่งกินข้าวรอหลานจ้ะก็มาสั่งชาเขียวให้เพิ่นแล้วก็หมูปิ้งส้มตำส้มตำบ่แซ่บบ่แซ่บเลยจ้ะพี่น้องจะมันห้างห้างมิกหรือห้างอะไรนี่แหละชื่ออะหรือห้างไม้เนี่ยจำไม่ได้แล้ว
สิเล่นปืนห้อง
เล่นห้องจังไหน
สิเล่นปืนซอกบ่ว่าก็ต้องเบิ่งมาเก็บเทียน
บ่ได้เล่นมีแต่น้องกับยายเฮาก็มาแหละเนาะ
ก็ต้องกลับอาบน้ำ
อาบน้ำ
ตัวเขาก็พก
เออทำมันโอ้ยสวยจัง แห้งแล้วใช่ไหม อ่า ไหนตังจ่ายพี่เขาอ่ะ มีมีเงินอยู่บ่ เงินนั่น ง่าย บ่มีเงินมาเฮ็ดได้จังไดล่ะบัดเนี่ย หลังจากเฮ็ดเล็บแล้วแล้วจ้ะเนี่ยของที่ซื้อวันนี้ไม่รู้อะไรเป็นอะไรมากพี่น้องเอ้ยเต็มนึงซื้อเออ เอ่อทำเล็บเสร็จแล้วก็พาเอมม่ามาซื้อรองเท้าจ้ะเหรอ
คนจะได้เห็น
อย่างนี้เหรอ
เพราะไนกี้มัน very popular.
เอ่ออันนี้ก็ หลังจากเสร็จออกจากห้างแล้วเนาะก็พาคุณยายไปส่งที่ห้องก่อนจ้ะพาคุณยายไปส่งที่ห้องแล้วก็พ่อแม่เอมม่าก็ไปเที่ยวตลาดต่อจะมันเป็นตลาดอะไรนะเพราะว่าพี่ออยเขา search ดูในเน็ตแล้วเขาอยากไปเที่ยวจ้ะอยากไปเที่ยวตลาดมันเป็นตลาดมะขามจ้ะแทมมาแลนด์บ่ <laughs> ตลาดเอ่อตลาดมะขามหวานจ้ะ เอมม่าก็มาเที่ยวตลาดมะขามด้วยด้วยจ้า เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ตลาดมะขามเนี่ย มันก็ มันก็น่าเที่ยวมันก็ก็คล้ายๆ แบบถนนคนเดินอะไรประมาณนี้แหละพี่น้องแต่ว่าคนเยอะมาก มองนั่งกินอาหารก็คือชิลๆสนุกนะจ๊ะพี่น้อง ชอบเอ่อโซนดื่มเบียร์ดื่มแอลกอฮอล์ก็จะมีเพลงฝรั่งให้ฟัง ถ้ามานั่งแบบนี้ก็จะเป็นอาหารไทยอาหารอะไรแบบคือซื้อเล่มมานั่งกินสิแม่จ๊ะพี่น้อง ตลาดเนี่ยถามว่าชอบไหมแม่เอมม่าไม่ชอบเลยด้วยจ้ะเพราะของแพงมากแพงมากจริงๆสำหรับแม่เอมม่ามันเป็นเขาขายให้คนนักท่องเที่ยว พวกคนจีน พวกฝรั่งส่วนมากจะเป็นคนจีนเลยจ้ะเออแม่เอมม่าไม่ชอบเลย แต่ก็คือพี่ออยเขา search ดูแล้วเขาอยากมาก็พามาซื่อๆจ้ะพี่น้อง แต่ของมันแพงมาก พี่ออยอยากได้พวงกุญแจแม่เอมม่าก็ให้ซื้อร้อยกว่า เพราะว่าเป็นประมาณแบบว่าเออเคยมาเที่ยวตลาดนี้นะอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ก็คือให้ซื้ออันนึงจ้ะเนี่ยเพิ่นอยากได้เนี่ยก็เลยให้เพิ่นซื้อจ้ะ แล้วก็ก็จะมีก่อนออกมานี่ก็จะเป็นมีการแสดงเนาะจ้ะเนาะการแสดงประมาณนี้เหมือนบ้านเรานั่นแหละแต่ว่าเล่นมายากลก็ไม่ใช่แสดงอะไรที่ตลกตลกนั่นแหละจ้ะวันนี้ก็สิได้กลับห้องเลยเด้อจ้ะพี่น้องเลยบัดนี้นะคลิปนี้ก็พอสำนี้แล้วนะจ้าคลิปดองไว้ตั้งแต่พุ่นละตั้งแต่อยู่เมืองไทยนนคลิปหน้าจะมาพบมาพ้อกับแม่แอมม่าใหม่ขอบคุณมากๆ ทุกกำลังใจเลยจ้าบาย